สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครู Gif ในหน่วยบ้านเราและเพื่อนบ้านอาเซียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันนี้คุณครู Gif จะมาพูดร่วมเรื่องราวเกี่ยวกับฤดูกาลของแต่ละประเทศอาเซียน และธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของบ้านเราและเพื่อนบ้านสมาชิกอาเซียนนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยในภูมิภาคอาเซียนของเราจะเป็นบริเวณที่อยู่ใกล้ๆกันทำให้ฤดูกาลต่างๆในประเทศเพื่อนบ้านเรารวมทั้งบ้านเราจะมีคล้ายๆกันก็ได้แก่ฤดูร้อนนะคะ เด็กๆรู้จักฤดูร้อนไหมฤดูร้อนอากาศก็จะร้อนนะคะ มีแสงแดดจ้าเลยตอนกลางวันเลยนะคะ เหงื่อเด็กๆก็ชอบออก บ้านเราอากาศเป็นแบบนี้ เพื่อนบ้านเราเขาก็มีฤดูร้อนเหมือนกับเรานะ ต่อไปฤดูฝนค่ะ ฤดูฝนมีอะไรตกลงมาเอ่ยมีฝนตกลงมา บ้านเรามีฝนตก เพื่อนบ้านของเราต่างประเทศเพื่อนๆสมาชิกอาเซียนของเรา บ้านเขาก็มีฝนตกเหมือนกับบ้านเรา ในบางครั้งฝนอาจจะตกมากตกน้อย ก็ขึ้นอยู่แต่สภาพอากาศแต่ละประเทศเนาะ และก็ฤดูที่มีเหมือนกันก็คือฤดูหนาวค่ะ อากาศหนาวเป็นไงคะ โอ้ยหนาวสั่นเลย เด็กๆต้องหาเสื้อกันหนาวเสื้อแขนยาวมาใส่ เพื่อนบ้านในประเทศอาเซียนเราก็เหมือนกัน เขาก็ได้สัมผัสอากาศหนาวเหมือนกัน แถมเขายังจะหนาวกว่าบ้านเราด้วยนะ บางประเทศอุณหภูมิติดลบอาจจะมีอากาศหนาวเย็นมากกว่าบ้านเรามากๆเลย และเพื่อนบ้านของเราเขาก็จะมีฤดูที่แตกต่างจากบ้านเรา บ้านเรามีแค่3ฤดูเนาะ เพื่อนบ้านของเราเขาจะมีฤดูที่เป็นเขาเรียกว่าฤดูใบไม้ผลิฤดูใบไม้ผลิ ฤดูแล้งอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีชื่อของฤดูของเขาเพิ่มเติมนะคะ ส่วนธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ภายในบ้านเราและก็เพื่อนบ้านของประเทศสมาชิกอาเซียนเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ในภูมิภาคเอเชียนะคะ จะมีธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่สวยงาม แต่ละภูมิภาคภูมิประเทศเนี่ยจะมีธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันไป แต่รวมๆแล้วธรรมชาติยังคงมีความสมบูรณ์สวยงาม น่าอยู่ น่าอาศัย น่าเป็นเมืองที่เหมาะกับการท่องเที่ยวแล้วก็การอยู่อาศัยในภูมิภาคอาเซียนของเรานะคะ นี่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับฤดูกาลธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของประเทศ
อาเซียนนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ